เรื่องอะไรลูกเรื่องที่น้องเรื่องที่น้องระบายพื้นอ้าวแล้วน้องระบายพื้นแล้วน้องพี่ผิดยังไงครับองน้องน้องพี่ผิดน้องพี่มาคนเพราเพราะว่าน้องพี่เพราะว่าน้องพี่ไม่ดูแลน้องให้อย่างดีอ๋อมันมีไม่โกรธลูกโอ้โหเอาคะแนนไปเต็มๆเลยลูกชาย รักอย่างนี้ครับแต่น้องพี่เอาผ้าไปเช็ดให้น้องได้ไหมลูกเช็ดแล้วแล้วพ่อเชิดให้แล้วออ๋แล้วน้องพี่ขอบคุณนะโบหรือเปล่าหนูอยากให้เห็นนะเขาตอนนั้นจังเลยโอ้ยต้นเปลี่ยนคนที่เลี้ยงมาตายแล้วทุกคนได้ยินไหม แต่สีใครน่าเหมือนบะหมี่ที่สุดออยคิดว่าอัญญาออยเคยมีการเอารูปตอนเด็กๆมาเทียบอะไรเงี้ยแล้วออยก็ถามป้ามาม้าออยป้าเขาบอกว่าอัญญาแอบสงสารอัญญาเหมือนกันนะสวยด,ด้เท่าแม่มันเองอะ คุณต้มหอมบอกว่าดีจจังค่ะทันดูไลฟ์มามีครั้งแรกเพราะมันมีไลฟ์มาลาทอนมากเลยถ้าใครไม่ทันไลฟ์นี้นะก็ถือว่าแบบงงมากจริงแล้วแม่ออยรู้ว่าแม่ลฟ์รู้ว่าแม่ลายหรือเปล่าโอ้โห,หน้องพีใช่ไหม <c oughs> นางเป็นเด็กช่างพูดช่างคิดนะ มันมีชอบพาเด็กๆไปทําบุญใช่อันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่มามีสัญญากับตัวเองไว้ว่ามนมีจะพาลูกให้แบบเข้าไปใกล้นิพพานให้มากที่สุดในชาติผมนี้เป็นแบบธงของมามีเลยนะคือการทําบุญก็เป็นการที่ทําให้เด็กแบบเขแบบาเรียกว่าอะไรความรู้สึกอ่อนนะคือทาให้เขาอ่อนโยนทําให้เขาแบบคืออ่อนรู้สึกว่าการที่คนเราอะเขา มีมีสีมีทำอยู่ในตัวเองตอนีะไรู้ทแล้วว่าทำยังไงให้ทีเฉยเ้นนะเห็ไมไม่วิ่งละเรียบร้อยเลยทีเแต่ส่องหนูนาไม่ได้ลูกเดี๋ยวพี่ติ๊กตอกเขาโกรธเอาเขาถาม่าเาาวอุ้ยเก่งนะเนี่ยอยู่ต้้งนานพี่มค้าพี่มีขอโทษที่พี่ทองพี่ไม่นูแลน้อ อ๋อไม่เป็นไรมนมีไม่โกรธลูกน้องพี่เก่งแล้วลูกมองเห็นมัน,นี่ยมันเทงนี้สิพอ <ไป S 2> แล้วเขาเขาจบแล้ว